ข้อ สี่สิบเอ็ด สัตว์ในข้อใดที่ไม่ใช้เหงือกทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซ กอไก่ กุ้ง ขอไข่ หอย คอควาย ปู งองู ฟองน้ำ อ่ะ ดูนะเขาถามว่าสัตว์ข้อใดไม่ใช้เหงือกถูกไหม ในการแลกเปลี่ยนก๊าซ น้องก็ต้องเริ่มไล่เลยเนาะว่า สัตว์มันมีหลายแบบถูกไหม มีทั้งส่วนที่ใช้เหงือกกับใช้ส่วนอื่นๆในการแลกเปลี่ยน เช่นคนเนี่ยใช้อะไรเอ่ย ใช้จมูก แล้วก็ใช้ปอดถูกไหม อืม น้องก็พยายามไล่สัตว์แต่ละชนิดก่อน สมมุติ พี่ยกตัวอย่างสัตว์ขึ้นมาตัวหนึ่งอย่างเช่นเป็นพวกสัตว์น้ำ น้องหนึ่งนึกภาพดูนะสัตว์น้ำ เช่น ปลา กุ้ง ใช้อะไรในการแลกเปลี่ยนก๊าซเอ่ย ใช้พวกเหงือกถูกไหม แล้วถ้าเป็นสัตว์บกล่ะ สัตว์บก เช่นคนก็ใช้เป็นพวกจมูกกับพวกปอดอะไรอย่างงี้ถูกไหม ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ บางๆ ก็อย่างเช่นไส้เดือน ไส้เดือนใช้อะไรนะ ใช้ผิวหนังถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนะมันมีการใช้ส่วนต่างๆในการแลกเปลี่ยนก๊าซต่างกัน เพราะว่าอะไรเอ่ย เวลาแลกเปลี่ยนก๊าซต่างกันเนี่ย มันคือต่างกันที่วิวัฒนาการของมันถูกไหม น้องก็ต้องดูเลยว่า สัตว์ในข้อใดไม่ใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนก๊าซก็ไก่กุ้ง เอ๊ะตะกี้พี่เพิ่งบอกไปว่ากุ้งเป็นอะไรนะ กุ้งเป็นสัตว์น้ำถูกไหม ซึ่งสัตว์น้ำจะใช้จมูกหายใจได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมก็ได้แต่น้ำเข้าไปเต็มปอดพอดีถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวกุ้งก็ต้องใช้เหงือกในการหายใจนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า gill เพราะว่าที่มันเรียกว่า gill เพราะว่าเหงือกมีลักษณะเป็นตะแกรงตะแกรงอย่างนี้ถูกไหม ก็จะคอยผ่านของน้ำแล้วก็มีทางออกอีกทางนึง แล้วก็จะมีการเก็บออกซิเจนเข้าไป มาดูตัวที่สองล่ะ หอย หอยก็เป็นสัตว์น้ำเหมือนกัน ฉะนั้นตัวที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซก็คือเหงือกเหมือนกัน ส่วนปู ปูก็เป็นสัตว์น้ำเหมือนกัน แม้จะอยู่บนบกได้ แต่ส่วนใหญ่มันหายใจก็ใช้ส่วนที่เรียกว่าเหงือกเหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ขอไข่คอควายใช้เหงือกในการหายใจหมดเลย ที่มาดูข้ององูฟองน้ำ น้องบางคน เฮ้ย ฟองน้ำใช่ฟองน้ำล้างรถอย่างนี้เปล่าสีเหลืองๆ ไม่ใช่นะ ฟองน้ำถือเป็นสัตว์ที่อยู่ในการพัฒนาค่อนข้างต่ำนิดนึง เป็นสัตว์จำพวกแบบที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่นฟองน้ำ ไฮด้า ปะการัง พานาเรีย ที่น้องเคยเห็นเป็นตัวแบบนี้ถูกไหม พานาเรีย อย่างนี้ สัตว์พวกนี้จะอยู่ในน้ำตลอด และตัวมันจะบางๆ ไม่ค่อยมีอวัยวะอะไรซับซ้อน เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีการพัฒนาค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่มีการพัฒนาค่อนข้างต่ำเนี่ย ตัวที่มันใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซง่ายๆ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือตัวผิวหนังของมันเองถูกไหม ซึ่งตัวผิวหนังของมันเองเนี่ยก็คือมันเรียกว่าเป็นใช้ผิวลำตัวในการแลกเปลี่ยนก๊าซอย่างเช่นไส้เดือนเงี้ยตัวมันบางๆไปอยู่ในดินชื้นๆเนี่ยออกซิเจนก็สามารถซึมผ่านผิวมันได้แล้วแค่นั้นก็พอใช้ในชีวิตมาแล้วถูกไหมก็ไม่ต้องสร้างอวัยวะอะไรซับซ้อนเลยฉะนั้นข้อนี้ในสี่ข้อที่เขาถามว่าข้อใดที่ไม่ใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนก๊าซน้องต้องตอบข้ององูคือกลุ่มที่เป็นสัตว์ที่ยังไม่ค่อยพัฒนาไม่มีอวัยวะอะไรที่จำเพาะเนี่ยก็มักจะใช้พวกผิวลำตัวในการแลกเปลี่ยนก๊าซนั่นเองส่วนข้อกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยเป็นสัตว์น้ำถูกไหมซึ่งสัตว์น้ำส่วนใหญ่จะใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนก๊าซนั่นเองข้อนี้เขาถามข้อใดไม่ใช้เหงือกเลยต้องตอบข้ององูนะคะ